คิดถึง คิดถึงมากมาก ในวันต้องจากสตูลไกลไกล คิดถึง คิดถึงมากมาก ในวันต้องจากสตูลไกลไกล ทะเลภูเขาราวีราวัย หาดทรายน้ำใส ต้องใช่ทะเลสตูล สตูลเมืองนี้ที่เขาว่า ถ้าใครได้มา หลงรักไม่ลืมสักวัน สตูลเมืองนี้ที่ฉันผูกพัน สตูลเรานั้นแดนสวรรค์วันเดอร์แลนด์ ก็อยู่ด้วยกัน มานานแสนนาน ชุมชนชาวบ้านทั้งพุทธและมุสลิม มารีระยอแบ่งปันรอยยิ้ม เดือนสิบนมพิมพ์ จอกหูคู่วัดคู่วา มาสตูลเขาว่าต้องกินโรตี เมื่อมาทุกที ฉันนี้ก็อดไม่ได้ ชัก ผูกรักโรตีจานาจำเนื้อไม่ได้ หนูอยู่ตันยงโป ทะเล ก็เฮไปหารักเอ่ย ถ้าใจไม่เคย ก็ลองไปดูสักที ดำน้ำกันหน่อยจะบังชำนาญเหลือที่ โอ้โอวันนี้
รู้สึกเสียดายนะครับที่ท่านผู้ว่าเอกรัฐนะครับ ต้องย้ายไปพังงานะครับ เพราะว่า พี่น้องชาวจังหวัดสตูลทุกๆคนรักท่าน เพราะว่าท่านมีบุคลิกที่เป็นกันเอง และผมเชื่อว่าท่านผู้ว่าอยู่ที่นี่ก็มีความอบอุ่นดีนะครับ เพราะว่าท่าน เอ่อเป็นคนสตูลเรียนสตูลมาตั้งแต่มัธยมเรียนด้วยกันกับผมนะครับ ท่านมาอยู่สตูลนี้ก็ได้สร้างอะไรมากมายให้คนชาวสตูลนะครับ แล้วก็เป็น คนที่น่ารัก นะครับเข้ากันได้กับทุกทุกคนทุกเชื้อชาติศาสนานะครับไม่ถือตัวนะครับและก็เป็นนักพัฒนา เสียดายนะครับที่ว่าท่านมาอยู่สตูล สองปีที่ผ่านมานี้นะครับอยู่ในช่วงโควิดนะครับท่านก็จะต้องมีการดูแลพี่น้องประชาชนเพื่อให้ ป้องกันโรคโควิด นะครับพอโควิดเริ่มจางหายไปอยากจะเห็นการพัฒนาท่านก็ต้องย้ายไปเสียก่อนนะครับและผมเชื่อว่านักกอล์ฟหลายคน ที่เป็นเพื่อนนะครับคงจะเสียดายเพราะตีกอล์ฟกับท่านนี้สนุกมาก นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับท่านย้ายไปอยู่ที่พังงาหนึ่งปีคงไม่นานคงจะกลับมาและก็เราก็ได้เจอกันใหม่นะครับ
แล้วไม่ลืม
จากการทำงานร่วมกันเป็นระยะเวลาสองปี ผมมีความรู้สึก ได้การทำงานของท่านได้ร่วมทำงาน อย่างอบอุ่นนะครับท่าน เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุน ส่งเสริมงานเทศบาลมาด้วยดีตลอดนะครับแม้ว่า ท่านมาอยู่จังหวัดสตูลในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นระยะเวลาสองปี ท่านและ นายกเหล่ากาชาดก็ไม่เคยทอดทิ้งนะครับขอความสนับสนุนอะไรต่างๆไปท่านก็ให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมา และท่านเป็นผู้นำที่ดีนะครับเป็นกันเอง แล้วก็ท่านก็เข้าได้ถึงประชาชนทุกหมู่เหล่าในส่วนตัวผมเอง ก็ขอบอกท่านว่า ผมก็เคารพท่าน พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสตูลยังรักและเคารพท่านอยู่เสมอ
แล้วไม่ลืม แต่เธอเชื่อไหม รักแล้วไม่ลืม
Bensound dot com. Bensound dot com.